ขอเรียนเชิญ
ไปของจังหวัดส่วนใหญ่เป็นภูเขาและที่ลาดชันถึงร้อยละ 87 มีพื้นที่ราบเพียงประมาณร้อยละ 13 ของพื้นที่ทั้งหมด พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าและภูเขาสลับซับซ้อน
จิตอาสาพระราชทาน กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ได้จัดทำโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่า
ได้หยุดยั้งการบุกรุกทำลายป่า และของกลุ่มนายทุนและผู้มีอิทธิพล และยึดคืน พื้นที่ป่าอย่างต่อเนื่องทุกภาคส่วนร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว จึงมีพระมหากรุณาธิคุณมอบหมาย ให้ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน เป็นหน่วยงานหลักสิ่งแวดล้อมที่ดี และมีคุณภาพชีวิต เป็นไปตามมาตรฐานสากล ในการนี้ เพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติให้ประเทศไทยพัฒนาอย่างมั่งคั่งมั่นคงและยั่งยืน ยอมอ่ะ
ยอมครับตอนนี้นี่
ทำดูครับมันเริ่มไหม
เริ่มกำลังจะ
แล้วบ้านกี่หลังคา
ทั้งหมด 791 รายครับ เฉลี่ย ทั้งหมด800กว่าแปลง900กว่าแปลงครับลุงครับเฉพาะสาย
แล้วน้ำอยู่ไหน
น้ำอยู่ไหนข้างล่างครับ
น้ำส่งไปได้ไหม
ก็ถ้า
เราใช้สูบแล้ว
ไปสำรวจเพิ่มเติมว่าที่ไหนครับ
พวกนี้ตกลงกันเลยใช่ไหมงบเราจะไม่ปล่อยเขา ไปอย่างนั้น
แนวเดียวกันนะที่ท่านแนะนำ ทุกวันนี้เขาปลูกข้าวโพด
และสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย เป็นโครงการพระราชดำริ ท่านต้องการให้ ป่ากลับ
รอขอเอี่ยวด้วย
แล้วลงเลยแล้วเดี๋ยวไปจะบอกมีให้เขา
ไอ้เงาเนี่ย
ตรงนี้นะครับที่ลงไปก่อนกิโล
เฮ้ยคนนี้ใครใช้มือโอ้โห
ไม่ไหนครับ
สอนเก็บไว้รถเลย
ห่างหน่อย นั่งคนละต้น ไปจะบอกมีให้เขา
ไข่เหงาเนี่ย
ตรงนี้นะครับที่ลงไปก่อนกิโล
แว่นที่คล้องคอฮะ
การร่วมมือกันระหว่างจิตอาสาทั่วประเทศ ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งวันนี้ พื้นที่หลักอยู่ที่เชียงใหม่ ท่าน นายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านไปเป็นประธานในพิธี ปลูกที่นั่นนะครับสำหรับที่น่านเนี่ยก็มีท่านประภัสร์โพธสุธนนะครับท่านมาเป็นประธานปลูกให้ วันนี้เรามีการปลูกในพื้นที่ทั้งหมด 569 ไร่นะครับ แล้วก็ ทำฝายอยู่ประมาณ 99 ฝายนะครับ แล้วก็มีการปลูกหญ้าแฝก 499,000 กล้า ในพื้น